สวัสดีวันที่ สามสิบ นะครับ มิถุนายน สองห้าหกหก นะครับ วันนี้ก็เป็นวันสิ้นเดือนนะครับผม โทรศัพท์ผมใช้การไม่ได้แล้วก็อีกสองหลายวันเลยนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปนะครับผมอ่าเนื่องจากมันเกิดการขัดข้องทางเทคนิคนะครับ แล้วก็พอดีเมื่อวานว่าจะลงก็ อ่าไม่สะดวกนะครับ พอดีมี เขามาเปิดทำอะไรนะ มอบอ่างเก็บน้ำนะครับเนาะอ่าพลเอกประวิตรมานะครับ พอดีเขาผ่านหน้าบ้านแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็ตำรวจเต็มหน้าบ้านเลยเมื่อวาน <laughs> นะครับ นะเต็มอยู่หน้าบ้านเลยนะครับ ก็เลยเออมันไม่สะดวกที่จะรีวิวก็เลยไม่ได้รีวิวนะครับ พอดีต้นไม้ช่วงนี้ก็ไม่มีดอกด้วยนะครับ ก็ไม่รู้จะเอาต้นไหนไปรีวิว เอามาดูนะครับ ก็เผื่ออยากอยากจะได้ต้นคู่บ้างนะ มีคนอยากได้ไหมต้นคู่เอ่ยนี่ อย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมเนี่ยนะครับ ต้นคู่เนี่ยนะครับ อันนี้ ใบหยิกๆเนี่ยผมไม่ทราบเหมือนกันนะว่ามันจะเป็นอ ดอกสีม่วงๆคล้ายๆกับทรัพย์เศรษฐีหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นสร้อยดอกหมากนะครับไอ้ดอกหมากนี่จะเป็นดอกชั้นเดียวนะครับผมแต่ใบมันคล้ายกันเหลือเกินกับดอกหมากเดี๋ยวผมจะเด็ดใบสักหนึ่งใบนะแล้วจะเอาไป นี่ จะเอาไปให้ดูนะครับ จะไปให้ดูกับไอ้ต้นสร้อยดอกหมากนะครับ ส่วนต้นนี้เป็นดอกสีแดงนะครับต้นนี้เป็นดอกสีแดงแล้วก็มาคาราเมลนะครับ ดอกแดงคาราเมลแล้วก็น่าจะมีชมพู ด้วยนะครับ ใช่ไหมเนี่ยชมพู ชมพูด้วยนะครับ แดงคาราเมลชมพูแล้วก็อีกต้นหนึ่งนะครับแล้วต้นนี้มีสีม่วงด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ นะครับอ้าวต้นนี้นะครับเป็นต้นคู่นะครับ ต้นคู่อย่างนี้นะครับ มันมันอยู่ในกระถางเดียวกันมันน่าจะ ฟันกันอยู่นะครับ รากเนี่ยนะครับ เพราะว่า อ่า ผมก็ไม่ได้ออกมาเนาะนะครับ กระถางนี้ก็อยู่ในกระถางสิบ เท่าไหร่สิบหกสิบแปดนี่นะครับ ก็ขายอยู่ในราคาหกร้อยบาทรวมส่งนะครับนะใกล้จะออกดอกแล้วเด้อนะครับจ่อดอกแล้วนี่เห็นไหม อ่าจ่อดอกแล้วนะครับนี่จ่อดอกหมดแล้วนะครับ นะครับจ่อดอกแล้วนะครับนี่เห็นไหมครับ เนาะนะครับจ่อดอกแล้วครับผมอ่าถ้าใครอยากจะเอาก็ทักมานะครับศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด สี่นะครับศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด สี่นะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดู ไปดูอีกต้น ต้นหนึ่ง ต้นไหนเนาะนะครับต้นไหนเนาะ ต้นนี้ก็แฟนซีเหมือนกันนะครับ แฟนซีอดเพิ่งตัดนี่ไปเนาะอ่ายังไม่สนิทเนาะ อ่าต้นนี้แฟนซีเหมือนกันไหมก็แฟนซีเหมือนกันนะครับต้นนี้นะ นี่ต้นนี้แฟนซีเหมือนกันนี่ มีแดงนะครับต้นนี้นะ มีแดงมีม่วง คิงไวโอเลตนะครับนี่ คิงไวโอเลตอันนี้แดงนะครับ อันนี้แดงอันนี้คิงไวโอเลตแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น อะไรมีแดงมีคิงไวโอเลตแล้วก็เป็น ชมพูลายหางปลากัดนะ ตัวนี้นะครับใบแหลมนะครับนะถ้าจำไม่ผิดนะ นะครับก็สามสีชมพูแดง คิงไวโอเลต นะสามสีนะครับอ่ะดูรากเขาก่อนนะครับนี่อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับอ่ะอันนี้มันคือผมตัดนะมันหายแล้วแหละครับ มันไม่ได้เป็นไรคือตัดแต่งรากมันเฉยๆนะครับ โขดก็ประมาณนี้นะครับผมนะฮะ มีกี่ยอดเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกยอดนะครับ นะน่าจะได้ตัวอื่นไปด้วยนะหกยอดนะครับตอนนี้นะครับเอาไปนะครับ ห้าร้อยบาทส่งฟรีนะครับแต่ก่อนขายหกร้อยเนาะ นะครับเดี๋ยวถ้าดอกออกดอกกำลังจ่อจ่อเยอะเหมือนกันแหละดอกนะครับเนี่ย ก็เพิ่งจ่อเนาะ เพิ่งจ่อดอกนะครับนี่เห็นไหม นะครับก็เยอะเหมือนกันนะครับ อ่ะตัวนี้นะครับห้าร้อยบาทส่งฟรีนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูอีกนะครับ ปึ๊บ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  อ่ะนะครับต้นนี้นะครับ ใครชอบบ้างนะครับ สไตล์รากนะครับผมไว้รากอย่างนี้นะครับเห็นไหม รากก็จะม้วนไปอย่างนี้นะครับฟืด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 อย่างนี้นะครับนี่ฟืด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 มาอย่างนี้นะครับ อ่ารากจะเป็นอย่างนี้นะครับผมนะฮะ อ่าใครอยากจะ ลองเอาไปเลี้ยง ก็ลองดูนะครับต้นนี้นะครับมีรากขดสวยงามนะครับแฟนซีนะครับมีแดงมีเหลืองนะครับแดงแดงทรัพย์เจริญนะครับ อ่าใบยาวเลยนะครับกิ่งยาวเลยนะครับผมจะไม่ได้ตัดเนาะ นะครับ มีแดงมีเหลืองแล้วก็มีอะไรอีกเนาะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่าน่าจะมีแดงกับเหลืองนะครับแดงกับเหลืองนี่สวยงามนะครับถ้าแดงกับเหลืองนะครับ ดูรากเขากินจนปริเลยนะครับหกร้อยบาทส่งฟรีนะครับต้นนี้นะครับ หกร้อยบาทส่งฟรีนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูต้นอื่นอีกครับผมแคปหน้าจอไว้นะครับแคปหน้าจอไว้นะครับนี่แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ อ่ามาดูอีกชุดนี้นะครับที่ผมจัดเตรียมไว้นะครับเผื่อมีคนชอบนะ ต้นนี้นะครับแดงนะครับ จ่อดอกเต็มต้นเลยนะครับแดงเต็มต้นนะครับต้นนี้นะครับนี่ แดงนะครับผมแล้วก็ถูกตัดแต่งกิ่งไว้แล้วนะครับข้างล่างนะครับดูนะครับ อ่านะครับต้นนี้นะครับ ต้นนี้ใหญ่เหมือนกันเนาะขนาดนี้นะครับประมาณนี้นะครับผมนะฮะ นี่นะครับ ก็ราคาอยู่ที่นะครับ สองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะครับสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรี แดงเต็มต้นเลยนะนะครับ อ่ามาอีกต้นหนึ่งนะครับต้นนี้คือยักษ์นะครับไม้ยักษ์นะครับ ยักษ์ลพบุรีนะครับ เนาะแต่น่าจะทุกวันนี้น่าจะเป็นลูกผสมหมดแล้วล่ะครับนี่นะครับนี่ นะ เห็นไหมครับ นี่นะครับต้นนี้นะครับ เอาเอาไปเลยนะครับ สองร้อยห้าสิบส่งฟรีนะครับ มาสองร้อยห้าสิบส่งฟรี อ่าข้างล่างนี่ผม ใหญ่ไหมเอ่ยโอ้ใหญ่เหมือนกันนะข้างล่างนะนะครับ อ่าแล้วตัวนี้นะครับตัวนี้ดอกน่าจะสีโอรสนะครับอ่าออกโอรสออกชมพูนะครับ ตัวนี้ก็ถูกจัดแต่งไว้เหมือนกันนะครับโครงสร้างนะครับ ตัวนี้นะครับเอาไปสองร้อยส่งฟรีนะครับตัวนี้นะสองร้อยส่งฟรีโขดข้างล่างนี่ผมไม่รู้ว่าใหญ่ขนาดไหนนะครับน่าจะใหญ่อยู่มาต้นนี้เหลืองทั้งต้นนะครับเหลืองทรัพย์เจริญทั้งต้นกิ่งมันยาวมากนะครับท่านต้องไปตัดเอาเองเด้อนะครับ ต้นนี้สี่ร้อยบาทส่งฟรีนะครับไหนเลยนี่ สี่ร้อยบาทส่งฟรีนะครับ นะเหลืองทั้งต้นเลยมาต้นที่สองนะครับคาราเมล เออต้นพันธุ์ผมนี่แหละนะครับขายแล้วนะครับ ก็จะเก็บไว้อยู่อีกต้นหนึ่งนะครับ เก็บต้นไม่สวยไว้ต้นสวยๆไปขายนะครับต้นนี้คาราเมลเต็มต้นนะครับผมกิ่งยาวนะครับต้นนี้สามร้อย ส่งฟรีนะครับผมสามร้อยส่งฟรีอ้าวใครรับก็ทักมาเด้อนะครับก็มีประมาณนี้นะครับผมนะจากช่องทอง Channel <laughs> นะครับศูนย์เก้าแปดเลขต้นหนึ่งนะครับนี่ ใครจะเอานี่ต้นนี้ ตูดแอนนี่ชมพูทรัพย์เจริญทรงบอนไซนะครับต้นนี้นะครับต้นนี้แพงหน่อยนะครับ ต้นนี้สี่ร้อยห้าสิบส่งฟรีนะครับ อืมบางคนก็บอกเอ๊ะทำไมต้นอย่างนี้ อ่าทำไมขายแพงจังนะครับ ก็มันสไตล์บอนไซนะครับก็ราคา up up หน่อยนะครับเนาะ ต้นนี้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบส่งฟรี นะครับผมยอดยังไม่ยาวนะครับจอดอกแล้วนะครับ อ่า ศูนย์เก้าแปดศูนย์ศูนย์แปดสามศูนย์เจ็ดสี่เอ้าผมว่าจะพามาดูใบไอ้นี่ผมทิ้งไปไหนแล้วนี่นี่ใบมันคล้ายกันเลยนะครับนี่ กระสร้อยดอกหมากนี่เห็นไหมดอกหมาก ดอกหมากนะครับ นี่ ใบมันคล้ายๆกันเลยนะครับนี่ นะ ศูนย์เก้าแปดศูนย์ศูนย์แปดสามศูนย์เจ็ดสี่ครับศูนย์เก้าแปดศูนย์ศูนย์แปดสามศูนย์เจ็ดสี่จากช่อง Bakhthong Channel ด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆครับผมที่เข้ามารับชมคลิปจนจบนะครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับนะช่องนี้จะเป็นช่อง อีกช่องทางหนึ่งที่ผมรีวิวนะครับอีกช่องทางหนึ่งก็ Facebook นะครับทองชวนชมนะครับผม ขอบพระคุณมากๆครับผม สวัสดีครับ